สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะพาน้องๆ มาพับที่คั่นหนังสือง่ายๆ และน่ารักไว้ใช้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มจากเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ กระดาษสี กรรไกร สี กาว วิธีการพับกระดาษ ใช้กระดาษ A4 จำนวน 1 แผ่น พับมุมซ้ายของกระดาษมาจรดที่กึ่งกลาง จะได้กระดาษรูปร่างเช่นนี้ จากนั้นใช้กรรไกรตัดกระดาษด้านขวาออก จะได้กระดาษรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ จากนั้นพลิกรูปสามเหลี่ยมให้ด้านที่ยาวที่สุดเป็นฐาน แล้วพับมุมซ้ายไปจรดที่กึ่งกลาง มุมด้านขวาก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อได้กระดาษเช่นนี้แล้ว เราจะกางมุมซ้ายและมุมขวาที่พับไว้ออกก่อนค่ะ จากนั้นพับตรงกลางลงมาจรดกึ่งกลางด้านล่าง เมื่อน้องๆได้กระดาษแบบนี้แล้ว เราจะพับมุมขวาขึ้นดังเดิม แล้วเก็บปลายของกระดาษเข้าไปด้านในค่ะ ด้านขวาก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ รีดกระดาษทุกด้านให้เรียบ จากนั้นก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปตกแต่งที่คั่นหนังสือของเรา น้องๆสามารถใช้กระดาษหรือสีตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ที่ใช้กระดาษตัดเป็นชิ้นๆ และระบายสีด้วยสีเทียนค่ะ จากนั้นใช้กาวติดส่วนต่างๆ ลงไปบนกระดาษที่เราพับไว้ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ที่คั่นหนังสือหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ เราลองมาทำเป็นแบบอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะ คราวนี้พี่ใช้กระดาษสีฟ้าและเพิ่มชิ้นส่วนตกแต่งที่เป็นแขนขึ้นมาค่ะ หรือว่าจะตกแต่งอีกด้านของกระดาษก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ก็จะได้ที่คั่นหนังสือมุมล่างนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะกับการพับที่คั่นหนังสือง่ายๆ และน่ารักแบบนี้ พี่หวังว่าน้องๆจะสร้างสรรค์ที่คั่นหนังสือน่ารักน่ารักไว้ใช้กันนะคะ